สวัสดีอีหลีได้อมื้อนี้สวัสดีค่ะค่ะ <laughs> สวัสดี อัน มาเก็บเห็ดหน้าหนาวนี่ มื้อนี้มาเก็บเห็ดกับขวัญจิต Channel ขวัญจิต Channel นะคะ เห็ดนี่มันออกหน้าหนาวเนาะอยู่แถวนี้เนาะ ถ้าพ่อบอกเนี่ยเด้อ
นี่มันก็เห็ด
เอามาพอแล้วบัดนี้
ดอกน้อยน้อย
แต่ว่าคือดอกน้อยอีหลีเอามันสิเน่าตัวเนี่ยขวัญจิต
แต่เธอสิเอาเธอเก่า
เป็นคือสิเน่าบ่
เออเอาไปแกงกินแกงซ้ำเห็ดเพาะน่ะ
เออเออเออเดี๋ยวสิตักเอา เบิ่งดอกน้อยๆนี่กะ โอ้ยฟาวเนาะ จอเลยจ้ะ เอา ใส่
กันเอาตัดตัดเอาสิทาย
อิหยัง
เอากล้องเธอมา
เอานี่น้อยค่ะอีหลีเนาะ
นั่นมันน้อย
โอ้ดอกน้อยอีหลีเนาะเบิ่ง
โอ้ยสูงบ่ได้ดอกกิบ
โอ้ย ดอกใดกันโดนกินเบิดเนาะ ไปแกงแซ่บๆไปค่ะนี่ นี่ปีแรกของ
แกงไว้แล้วหม้อนึงเฮียนน่ะ
แกงไว้แล้วแม่นบ่
แม่น
ส่วนไปกินบ่
ส่วน
<laughs> ถามเลยเนาะ ป้ายาคนสวยนี่
ส่วนเขาได้อยู่เพราะว่าถึงหมาสิเห่าก็บ่เป็นหยังอะนะ เพราะหยัง เพราะมื้อเช้านี้บ่อยากให้เข้าไปเพราะหยัง เพราะย้านคนคุมนั่นตื่น
โอ้บ่เข้าอยู่แล้วก็สิถ่ายอยู่
งามอยู่เด้อเนาะ
งามงามงาม ได้เจอคนเดียวแล้ว
เจอคนเดียว
เอ้ย ดอกน้อยอีหลีค่ะ เนาะ เป็นแบบว่าเป็นคือจังสีฟ้าวๆไปโลดแม่เบิ่ง เอาคิดว่าเป็นเห็ดเพาะก็แล้วกันอาจารย์เบิ่ง แกงแซ่บอยู่เด้อนี่
นี่
ตัดแม่
ตัดให้เราแน่ เจ้าก็ตัดให้น้อง
ใส่ คือบ่
ไม่ถ่ายที่นี่ในอัน
โอ้ย มันก็ดอกน้อยคักเนาะ เบิ่ง
มันก็นี่น้องดอก อู้ สองดอกมันต้นน่ะ
เออ
แต่ว่ามันคือสิบ่ดอกเนาะ
เห็ดตับจอกส่วนมาก
เป็นเงาได้ไหมควัน สามดอกแล้วอะ
ห้ามเหยียบมองมีใบไม้ ใต้ใบไม้นั่น
นี่เดี๋ยวอย่าเหยียบ
อันนี้บ่ตัดบ่นี่
บ่ จะเอาตัว
โอ้ย มันใหญ่อยู่เด้อล่ะพี่ยา มันสิกินแล้วหนอนมันสิกิน อันนี้เอาไว้ อันนี้หน่อยมันเอาไว้เนาะ ให้ตอนแรกซื้อๆเลย <laughs> ถ้าเห็นดอกงามๆเป็นตะแกรงแซ่บเนาะจ้ะเนาะ มาเก็บน้ำกันนี่ก็ม่วนจ้ะจ้ะเด้อ บ่กล้ามาเก็บผู้เดียว
น้องเก็บก่อนเร็วๆ
คลิปนี้มี
อย่าเหยียบให้ดอกนั้น
ใส่
เหยียบแล้วเธอเหยียบก่อน
โอ้งาม
ดอกนี้งามเนาะ
เออดอกนี้งามไม่ดีไหม
ถ่ายไกลๆนะคะ
<laughs> โอ้ยดอกนี้งามอีหลี
ดอกนี้ยังไม่มีอย่างกินเลยเนาะ นี่แหละมันจะขึ้นอยู่ตรงนี้หลาย
เนาะ
แม่
คนจิตตาดีดี
ขนาดฟังกีตาร์เนี่ยนะ
เออใส่ละอีกดอกหนึ่ง
ดอกนึงเธอเหยียบแล้ว
เหยียบเลยบ่
เหยียบ นี่มันแอบแหบเลยเห็นบ่
โอ้ย เฮาบ่เหยียบ
เออนั่นแหละ
จริงเหรอ
แม่นเธอเพิ่งยางโขกนี่
บ่แม่นคนอื่นเหยียบไป
ไม่ใช่ ค่อยไม่ได้เหยียบเด้อ
ดอกไงเนาะ
ไม่ได้เหยียบนะคะ
เหยียบว่าหนูค่ะ
หาเว้าอะไร ค่อยกับพ่อดอกนี่ค่อยไม่ได้เหยียบ ค่อยไม่ได้เหยียบนะ ก็ได้อยู่ได้นี่ ได้อยู่เนาะ โน ไม่พอแล้วค่ะเบิ่ง อุ๊บสองดอก
สองดอกเธอบ่รู้บ่ว่ามันมีสองดอก
โนไม่รู้ สวยมากเลยค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งนางแบบ
ปั๊บ มันก็สิยากๆแบบนี้ล่ะค่ะยูทูบเบอร์ เดี๋ยวมันดู
เลย อยู่ใต้เลยตัวนี้
ต้องกับงามอยู่เด้อ
งามอยู่อันนี้เขาเรียกอหย่าง
อย่าบอกด้วยคือว่าเขาเห็ดผึ้งขาลายสีแดง
<laughs> หัว เห็ดผึ้งหัวสม
เอากระต้านี้ก่อน
โอ้ยดอกน้อยให้บ่
ดอกไงดอกน้อยใส่
เอา
ดีปาดพุ่นน่ะ
ปกไว้ปกไว้ปกไว้
เอาเน่า มันเน่าตัวน่ะ
ใส่มันน้องน้องอันนี้บ่มันน้อง
เออ
อันนี้ใหญ่นี่
โอ้ยขามัน
ว้า ย
เน่าอีหลี
ในแต่ดอก
เออมันก็เป็นแนวนี้
ในแต่ดอก
แต่มันก็แข็งแข็งเด้อล่ะ
เอาอยู่บ่ เห็นได้เด้อ โอ้ย
ดอกน้อยเนาะ ดอกตะหักเนาะ
นี่รับแกง
ตึมุติมิ
แต่ว่าแจงแซ่บดีเด้อเมื่อวาน
มันกินเบิดหม้อหนึ่งเนาะ
สดสด ปาด
จ้า
ออกมา
เอาใบไม้บัง
สองดอก
ดอกใหญ่เนาะเห็ดปีนี้เนาะ
ดอกใหญ่มาก
แล้วก็ไม่มีด้วยนะ
อ้วนท้วนดูดมสมบูรณ์มาก
เดี๋ยวต้องมาจุ่มหัวกันด้วย มือคนตัดนี่คืออวยสวยใช่ไหม
แต่งาม แกงที่ดีเนาะควัน กินเห็ดพอคักๆหมู่บ้าน
แม่นบ่
ไม่ได้ดอก
นี่มันกินเนาะน้อยๆนี่ก็เน่าเลยนี่
เออนี่ดิ
นี่ เน่าเลยจ้ะ
ทำดอกนี่เอาได้อยู่
สามดอก ดอกสองดอกนี่งามเลย
โอ้
แต่ว่าหมองนี้มันเกิดตลอดเด้หมองนี้
แม่น
มองนี่มอง มองนี่มองมานั่งด้วยนี่
คันเฮาบ่มาเอานี่ อีกจัก3 มื้อนี่
เน่า
บ่แม่นใหญ่
<laughs> ถ้ากินก้อนใหญ่แกบด
ก็ดูกล้องไหม
อะไร
กล้องเธอน่ะ
เออ
เออโทรศัพท์เพื่อนแกล้งนี่แหละ
เอาดอกแกไปขวดมัน
เด้ มันแน่เอาซะเพียอยากได้
อันนี้ดอกน้อยบ่เอา
ไปดอกนี้เอาได้อยู่
ใส่
นี่ดอกนั้นก็เหยียบ
โอ้ปีย่าเหยียบ
เนาะเหยียบแต่หลายมือแล้วอันนี้
ผู้ใดเอาไม้ออกแม่น่ะ
เฮาน่ะละเหยียบนะ เฮานี่ละเหยียบ
เออก็ได้
เนี่ย
เหยียบเล่น
มีหอดแม่ป้า
แม่ป้านี่เอาไป
เอาไปกว่า
<laughs> ไปคั่ว
เพียอวยอวยอวยเฮ็ดไล่ไหมนะ
มือนี่ต้องทาครีมวาสลีนเนี่ย
บอกว่าใส่ถุงมือ
<laughs> อยู่ซื้อสีหนาวมันวะ โอ้ยมันฟาวแล้วแหม่วันจิต
เอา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 มา เอาบ่ เอาโลดมา
โดนกัด
นี่น่ะ
ยา มัน ใหญ่อยู่
ลองบอกเลย เอามาโลด
เอาพี่ยามาตัด
ย่าไปตัดให้มันแม่
บอกพี่ยาไปตัดให้มัน
ย่าตัดต่ำได้อยู่
เอามาถ่าย
สองดอกสามดอก สี่ดอก
สี่ดอก
แต่ว่ารุ่น
อะ เอาดอกเดียวบ่เพื่อเบิด
เอาอยู่นั่นข้างนั้นน่ะ เพราะว่ามันนั่นยามนี่มันฟาวไหม มันฟาวเนาะ
ดอกนั้นจะเอาอยู่
ดอกนั้นบ่
โอ้ย ขั้นจะเอาเบิดซื้อดอกก็ดอกนั้นน้ำโลด
เอานี่ติ
เอาเลย
ตัดให้นางเลยนางจะเอาไปแกงเห็ดพอนางมา
เดี๋ยวสิแกงใส่เห็ด
ป้าดพี่เป็นเงาอยู่
เดี๋ยวสิแกงใส่หน่อไม้แซ่บๆมาให้กินใส่ยานาง
โอ้ยเขียดให้มาหาเอาแต่เห็ดหน่อย
บ้านเฮาเห็ดพอเขาเจ้าก็กินตัวเดียว
จิ้มเอาจั่งซี้ล่ะ
เขาเจ้าก็กินตัวเห็ดพอ
หน่อยโพดเนาะสู
เห็ดปวกอันนั้นไหม
ก็สิเก็บเด้อจ้ะเพราะว่ามัน
อวสาน
มันสิเน่า
อันนั้นมันสิเน่าถ้ากินฟาวเลยเด้
อันนี้
แล้วกลับมาอยู่บ้านอยู่อั่น ตอนแรกอยู่อเมริกาแล้วกลับมาแล้ว คือเห็ดปวกบ้านเฮาเนาะนี่มองนี่ไหม แต่ว่าหังคือสิบ่แม่นดอก บ่กล้าเก็บแล้วจ้ะอันนี้ เห็ดม่วงอันนี้เขาเรียกว่าเห็ดม่วง กินได้อยืนบ่
กินได้แกงก็ได้คือกันถ้าเฮาบ่เอาดอก
อันนี้
นี่ได้ดอกนึง
ไงบ้าง มันได้เห็ดม่วง
แต่ว่าเฮาก็สิบ่เอา
บ่อีกินี่นะ
เอาอยู่บ่
เอาอยู่
แอมแปรได้นี่ <laughs> โอ้ย
ทำไรรายการอยู่บ่
ทำ
บ่
มันตัดแน่พี่ยา พี่ยาคนงาม เอาตัดเองก็ได้เส้น ดอกนี้ได้อยู่จ้ะ เกิดมาก็ฝ่าวทันทีเบิ่ง นั่นดอก
อู้ อู้สวยจังเลยว่าจะก็พอได้ดอกที่จิต
จะตื่นเต้นไร
ฮ่า
เอ้ย โอ้ละละ
งามเนาะ งัดแบบนี้ดีกว่า อู้สวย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  งาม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 
ดอกบักใหญ่เลยเนาะ ดอกบักใหญ่เลยค่ะ นี่มานี่ดอกนี่
นี่จ้ะ
นี่ก็
ก็คือว่าล่ะติ
ก็คือว่า ก็ได้อยู่
เอา
งามอยู่เนาะ นี่
เปิดผ้าอบนี่บ่
เปิดพระอบพบนาง
พบนางจิต
โนรา <laughs> นาง Jittiya Jittiya ค่ะไม่ใช่ Jittiya เซ็กซี่นะคะ
บางนี่แหละที่จะไม่เก็บอันหัวปีปีเป็นเงาเป็นเงา
ตัดไปสิถ่ายให้ ถ่ายกล้องสันดีๆก่อน
เอา
โอ้ยหน่อยให้สู
เป็นจังสั้น
อ่ะ
ชื่อนี่ชอบบุญเนาะชื่อนี่
สันยังมายังสันต้องบนไว้ก่อนนะสัน
บุญดีมากเลยอ่ะ เถียงกันตลอดเลยเนาะ <laughs> เออ
ในคลิปมันเนาะ มันบ่ถือใจเนาะสู
นี่ดอกน้อยมันติดมานั่น
มันเหยียบไปเบิดคักให้เนาะ
เอากล้องเข้าบ่ได้
เอาท่วมหัว
<laughs> โอ
อยากให้เบื้องเบียกหลังยูทูบเบอร์เด้เห็นบ่
้ย <laughs> ขี้ข้อกันติ
โอ้ยแต่นักร้องดาราเขายังกลุ่มใจผู้เดียว เออดอกไง แม่กิน
ขาเห็ดขาเห็ด
นี่ค่ะ ปีแรกของ อ๋อครั้งแรกของปี จนว่าสิหน้าหนาวคักแล้วจังได้เห็ด
จำได้ว่า
ละมุง
โอ้ยมีหอดพอลุง
ละมุง อันเมื่อนั้นแม่ป้านี่พ่อลุงบ่ พ่อลุงตัวใหญ่
พอลุงสิตัวใหญ่ก็แม่ป้าเด้
โอ้
เพียขาขาเห็ด
ว้าว นาบกระทะแบบว่า กินกับ
หมูกระทะเนาะ
สเต็ก
เออหมูกระทะเนาะน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ
แม่
เมื่อใด เมื่อใดจ้ะ
บ่ ทิ้งบ้าเนาะ
พูดถึงย่างตัด
เดี๋ยวคือเส้นเลยแหละมันนี่ก็ไปเห็น
เสียเลยแหละ
คนโรเรนะ
เรา
สวยอยู่นะคะดอกนี้ หวานกรอบมัน
เห็ดเพาะเลยแหละโอ้คิดว่าแต่ไหนสักคือเห็ดเพาะเนาะ
มือส่งมือนะคะ
เข้า
ถ่ายกันนะ ดอกน้อยหอยสังไม่น้อยตัวนี้โอ้ยงามอยู่จ้ะนี่
ตาหักอยู่